بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ พี่น้องที่รักความละอายเป็นสิ่งที่สำคัญนะ การละอายเป็น สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลายกย่อง รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัลอัลฮายาอุชุอะบะตุนมินันอีมาน นะครับความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ดังที่บอกไว้ว่าการศรัทธาเนี่ยมีหลายชั่วบ้ามีหลายแขนงนะครับ สูงสุดก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งนั่นก็คือ อัลฮายะชุอะบะตุนมินันอีมาน ความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา นั่นหมายความว่า ความละอายเป็นสิ่งที่สำคัญละอายใครครับละอายต่อบาปละอายต่ออัลลอฮ์นะครับเวลาเราจะทำบาปทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแม้กระทั่งเรามาอยู่คนเดียว นะครับถ้าเกิดเราละอายอัลลอฮ์เราก็จะไม่กล้าที่จะทำ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากอยากจะบอกไว้นะครับ การที่เราเป็นมุสลิมเราต้องมีระดับยกระดับจิตของเราให้เป็นจิตที่มีคุณธรรมตลอด ท่านรอซูลบอกว่า วะบุดุลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฟะอิลลัมตะกุนตะรอฟะอินนะฮูยะรอกะ เวลาเรากราบไหว้อัลลอฮ์กราบไหว้ก็คือละหมาด นะครับให้ทำการละหมาดเนี่ยเหมือนกับเราเห็นอัลลอฮ์ ถ้าเราไม่เห็นอัลลอฮ์แน่นอนอัลลอฮ์ก็เห็นเรา นะครับ แน่นอนเราไม่เห็นอัลลอฮ์หรอกนะครับแต่เราต้องรู้สึกได้ว่าอัลลอฮ์เนี่ย นะครับกำลังมองเราอยู่ นะเหมือนกับ มีอายะกุรอานที่บอกว่า อัลลอฮ์นั่นอยู่ใกล้ชิด กับเรายิ่งกว่าเส้นเลือดที่อยู่ข้างลำคอซะอีก นะนั่นมันคือเป็นการเปรียบเทียบเป็นการบอกว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องมองอะไรให้มันเป็นการที่อัลลอฮ์ตะอาลากำลังจ้องมองเราอยู่แม้กระทั่งสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวของเรา เมื่อมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะอายต่ออัลลอฮ์เราจะไม่กล้าที่จะละบาปทำบาป ขณะละหมาดเอาแค่นะละหมาดอัลลอฮฺอักบัร ใจของเราเนี่ย ใจของเราต้องตะวัจจุมุ่งอยู่กับอัลลอฮ์ แต่ถ้าใจของเราออกนอกละหมาดปุ๊บหมายถึงว่าไปเรื่องของการทำมาหากิน เราต้องเกิดความละอายเลยว่าอัลลอฮ์กำลังมองเราอยู่ เรากำลังเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่เวลาใจของเราเนี่ยออกไปสู่สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยเหมือนกับเรากำลังหมิ่นอัลลอฮ์ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันต้องฝึกใจให้ได้นะครับของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับการฝึก ถ้าเกิดว่าเรา ใจเราออกนอกละหมาดปุ๊บทันทีเนี่ยให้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 เกิดความละอายว่าเรากำลังทำบาปกับอัลลอฮ์อยู่ เรากำลังหมิ่นพระบรมเดชชานุภาพของอัลลอฮ์ เวลาเราไปนี่คือการละหมาดนะครับ ขณะที่เราไปทำเรื่องอื่นเช่นออกไปแล้วเราไปพบ ของที่มันตกอยู่นะครับ ในสถานที่ตามที่ไหนก็แล้วแต่ในสถานที่ที่บ้านของเขาบางทีเราไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวฟาง นะครับ ตามข้างถนนอันนี้เป็นที่ฮาลาลสำหรับเราแต่พอเราเข้าไป ในเขตของคนอื่นนี่ไม่ฮาลาลแล้วนะ เราต้องรู้ว่ามันเป็นของของเขาแล้วเราต้องขออนุญาตเขา เราอยากจะไปเกี่ยวหญ้าของเขาเราไปเกี่ยวหญ้า เห็นต้นมะม่วงมีลูกมะม่วงเราจะไปเด็ด เราต้องละอายว่านี่โอ้มันเป็นสิทธิ์ของเราห้ามที่เราจะไปเกี่ยวหญ้า ในที่ของชาวบ้านเขาห้ามไปเด็ดลูกมะม่วงของเขาห้ามไปเก็บเศษเหล็กข้างบ้านของเขาเอามานะครับเพราะว่ามันเป็นบาปเพราะว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บเนี่ยเราต้องละอายว่าอัลลอฮ์กำลังมองเราอยู่ เราไม่เห็นอัลลอฮ์หรอกแต่อัลลอฮ์เห็นเรา อย่างน้อยที่สุดเรามองสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างนี่ก็อัลลอฮ์สร้างท้องฟ้าอัลลอฮ์ก็สร้างต้นไม้ก็ของอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์สร้างไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าอัลลอฮ์กำลังจ้องมองเราอยู่นะครับ แน่นอนเราไม่เห็นอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าอัลลอฮ์เห็นเรานะครับเห็นเราตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรนะมีความละอายในการทำอิบาดะห์ เพราะฉะนั้นมีคำพูดของท่านรอซูลบอกว่าอิซาลัมตัสตะฮิฟัสนะมาตะชาอูอันนี้เป็นคำเป็นคำพูดที่เป็นการ เหมือนกับว่าแดกว่างั้นแหละนะ เมื่อท่านไม่อายแล้วนะอิซาลัมตัสตะฮิฟัสนะมาตะชาอู เมื่อท่านไม่ละอายก็ทำเถอะตามที่ท่านปรารถนาคือเมื่อไม่อายอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่ใหญ่แล้วเนี่ย นะครับเราก็เอาทำตามทำเต็มที่ ไอ้คำพูดอย่างเนี้ย <coughs> ไม่ได้หมายความว่าจะฮาลาลให้นะครับแต่เป็นความคำพูดเป็นการ บอกว่าถ้าคุณทำตามใจของคุณแล้วเนี่ย พอไปเจอนรกของอัลลอฮ์ที่ร้อนถึงเจ็ดสิบเท่า คุณจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้ จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับรู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเรื่องของความละอายเป็นเรื่องสำคัญ นะเวลาทำงานอะไรก็ตามนะครับอย่าทำชุ่ย ทำให้เรียบร้อยทำให้มีทำให้เต็มที่เพราะอะไรอัลลอฮ์มองอยู่ บางที ทาง หัวหน้างานมอบงานอะไรมาเนี่ยก็ต้องทำอย่างเต็มที่ถ้าทำไม่เต็มที่ทำมั่วทำชุ่ย เราต้องละอายอัลลอฮ์อัลลอฮ์กำลังมองเราอยู่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในการทำงานเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาสอบสวนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะคุณทำงานขององค์กรทำงานของอะไรเนี่ยอัลลอฮ์กำลังสอบสวนคุณทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ชุยๆนะครับ จงละอายอัลลอฮ์เถอะนะครับ แล้วทำอะไรเนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะครับถ้าตามหลักศาสนาทำอะไรทำเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ ไม่ทำเพราะกลัวอัลลอฮ์จะไม่พอใจเห็นไหมครับ วะมินันนาซิไม่ยชรีนัฟซะฮุบติกออามารดอติลละ คนคนหนึ่งได้ขายตัวของเขาขายตัวของเขาขายงานของเขาขายทรัพย์ของเขาขายทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับให้กับอัลลอฮ์เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ มันจะทำอะไรก็ทำเพื่ออัลลอฮ์พอใจไม่ทำก็เพื่อ <coughs> ละอายกลัวอัลลอฮ์จะไม่พอใจ ครับก็ขอฝาก อีหม่านนะครับขั้นพื้นฐานไว้กับพวกเราทุกคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์